วายุในใจหมอ ตอนที่สอง ผู้เขียน พิชชาดา นี่นายอีกแล้วเหรอ ในวันถัดมา ธีผู้ซึ่งต้องไปมหาวิทยาลัยแต่เช้าจึงได้ขับรถไปด้วยความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ขับผ่านรถบิ๊กไบค์ด้วยความเร็ว และเมื่อมาถึงมหาวิทยาลัยก็เห็นว่าคนที่ขับบิ๊กไบค์คือวายุ ธีพูดในใจว่า นี่มันไอ้วายุที่ต่อยเราที่โรงอาหาร และธีก็มองไปที่วายุแบบโกรธแล้วพูดกวนๆขึ้นว่า วายุเจอกันอีกแล้วนะ วายุหันมามองธีและพูดตอบกลับไปว่า ทำไม มีอะไร วายุตอบ และธีก็พูดไปว่า ไม่มีอะไรหรอก แล้ววายุก็เดินออกไป ธีก็เดินเข้าเรียนไปอย่างหน้าตาเฉย และเขาลืมไปว่าเขาต้องเข้าเรียนแต่เช้า ทำให้ธีไปเรียนสาย ธีก็คิดในใจว่า ถ้าวันนั้นไอ้วายุไม่ต่อยเราที่โรงอาหาร วันนี้เราก็จะไม่โกรธมัน และเราก็จะไม่มาเรียนสายหรอก เป็นเพราะไอ้วายุนั่นแหละ อย่าได้เจอหน้ากันอีกเลย ธีพูดขึ้นในใจด้วยความโมโห และเมื่องานกิจกรรมของมหาวิทยาลัยได้มาถึง เขาได้ให้ปีหนึ่งและปีสองจับคู่กันโดยการจับฉลาก และวายุกับธีก็ได้จับเป็นคู่กัน ธีพูดขึ้น ทำไมต้องคู่กับนายด้วยวะ วายุตอบ แล้วใครมันจะอยากคู่กับนาย ทำให้มันไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ แบมเพื่อนของธีก็บอกว่า เอาเถอะน่า ทำให้มันจบๆไปเหอะ จะได้ไม่ต้องเจอกันอีกอะ แบมพูด จึงทำให้วายุกับธีไม่ได้เกี่ยงกันและยอมทำตาม เพราะเหตุผลเดียวกันว่าจะไม่ได้เจอกันอีก และจากเหตุการณ์วันนี้ก็ต่างคนต่างอยู่จนกระทั่ง รอติดตามต่อนะ